ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้มึงทำร้ายร่างกายกูตัวนี้
แม่
เฮ้ยทำลายร่างกายอีก
ไม่ยอมไม่ยอม
เมา ป้าเอาเขา
เอา
เฮ้ยเมาเหล้านะนี่เมาเหล้าได้นี่เฮ้ยมึงตีกูได้เมื่อกี้มึง
3 4 2 2
ตีทำลายร่างกาย เฮ้ยเมาเหล้าแล้วเดี๋ยวจะสั่งปัญหาให้ชุมชนแล้วได้นี่มานี่มึงยางเป็นเซ่ยังแน่ในกระเป๋ามาเบิ้งผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้มึงทำลายร่างกายกูตัวนี้
แม่
เฮ้ยทำลายร่างกายอีก
ไม่ยอมไม่ยอม
เมา ป้าเอาเขา
เอา หนึ่ง
เฮ้ยเมาเหล้านะนี่เมาเหล้าได้นี่ เมาเหล้าเฮ้ยน้องมานี่เลยเร็วเร็ว
เอาละ
เฮ้ยมึงตีกูได้เมื่อกี้มึง
3 4 2 2
ตีทำลายร่างกาย
พอว่าพอผึ่งว่า
อันนี้
แขนจอจุด
เมาเหล้านะครับตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นมาจากไหนนะครับนี่ ซอกโซกูเมื่อกี้นี้
ห่วย ลวง
เฮ้ยมาเบิ่งพระเมา พระเอาขึ้นรถมาขึ้นรถ เอาขึ้นรถไปโรงพัก
จะเลยนี่ละเดี๋ยว เจอกัน
ไป พระเดี่ยวไหนแนวนี่มันโมเมนพระแล้วม่านศาสนา จับกุมโต เดี๋ยว เอานี่เลยนี่เราได้
เอาละ
เปิด
เมาเรากินหึงเลยตีกูตี กูน่ะ ขวดเบียร์ขวดเราหึง มาเอาเขาลงผ่านป้อม หวัดดีหลวงพี่
เอาละเอาละเด้อเอาจันนี่
เจ้าจะไปใส่ไม่ใส่นี่ฮะ จักคอยพ่อบ่
อยากได้บ่
จักผมพร้อมบ่
เห็นอยู่หรอก
ฮะ
อยากตายบ่
เป็นหยัง
อยากตายบ่
บ่แล้ว
เอาแค่นี้เด้อ
เป็นยังไงเอียงเลยมาได้ใส่เจ้า
3 4 2 2 0นะ
ฮะ
อยากตายบ่
เป็นหยังล่ะ
เอาละ
เป็นหยัง
เด้อ
ฮะเอียงอยู่ในหอน่ะ ฮะแต่ลองพี่เบิ่งดู พี่ผ่าเหลืองนี่
4 2 2 0นะไป
ฮะ เจ้าจะไปใส่นี่หลวงพี่เอาหลวงพ่อ
สั่งเรื่องจำเรื่องยังไงอยู่
ฮะ
อยู่หันละอยู่อำนาจเจริญ
มาที่ใส่นี่มาที่ใส่
37000
คือบอกว่ารู้เรื่องเลยที่นี่มาที่ใส่
จะได้อยู่บ่
ฮะ เอียง
เอาอำนาจเจริญนะ
เอียงวันนี้ ถ่ายคลิปดิเมาเรา <laughs> กูบาเดี๋ยวมานี่ดิ ยางเซ่เลย
ยังกับมึง
บอคือบอกบวนคือบอกบวน
ยังกับมึง ยังมาคูณไปนี่โทษ
หลวงพ่อคูณมาที่นี่พ่อไปถึงหาปูใหญ่เพิ่นยังไง
3 ตัว 1 0 4 ตัว
เมาฮะเมาเรากินหึงเลย
อยู่นี่
ฮะ ไปขึ้นรถขึ้นรถไปขึ้นรถบ่เสียเวลาไป
แม่นบ่ บ่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์
มานี่มานี่มานี่พอขึ้นไป
ไปสงบสติอารมณ์ก่อน ไป โอ้
แล้วมาโต๊ะข้าวมันหนึ่งเดียวกัน
แม่นผมมาถ่ายอยู่นี่
ที่เขาว่ารถเขาข้ามนึงนี่
ครับ
รถเอื้อนนั่น
คุยบ่รู้เรื่องเลย มาฮอดนี่แห้งจังกัน ไปบ่ยังบ่รู้เลยว่าอยู่บ้านไหนเดี๋ยวตอนนี้ เมาครับ เอาเขาลงพัก อะไรนะ ห่วยสัตว์ผม
มันมี13ตัวนะ
มึงไปสุที่บ้าง
บ่มี
บ่มี
ลวง
บวชที่ไสสมุนวันสุที่
แล้วบวชที่ไส เจ้าไปยัง
พอจะรอดเอาจากน้ำพ่ออยู่ที่หมูนี่นะบอกให้
เดี๋ยวหลวงพ่อชวดก่อน หมาหลวงพ่อชวดนะหลวงพ่อกีนะ
พวกอะไรก็บอกว่าจับพวกเจ้าเหรอเจ้า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ